พาเพื่อนๆมาชม เครนหน้าท่ากำลังโหลดตู้ ตู้ชั้นบนนะครับหรือว่าตู้บนฝา โดยการขับ เป็น gantry crane นะฮะ gantry crane หน้าท่า ขับจากข้างบน นี่ครับ การวาง ลูกแรกนะฮะ ลูกแรกลูกพื้นหรือว่าใบแรก ใบแรกก็จะ ใช้เวลานิดนึงครับเพราะว่าไม่มีตัวแปะหรือตัว ประคองไว้นะครับ ต้องซ้ายขวาต้องการจังหวะครับนิ่งๆเอา ค่อยๆวาง โดยอยู่ข้างบน เล็งลงมานะครับ ส่วนด้านล่างก็มี ปากเรือหรือว่าปากระวาง คอยช่วยดูอยู่นะครับ ถ้าถ้าลูกพื้นลูกแรก แปะได้ปุ๊บไปต่อไปก็ง่ายครับแปะแปะแปะไล่กันมา แล้วแต่ว่า เอ่อ planner เรือแต่ละลำจะวางแผนยังไงนะครับ บางบางทีบางจังหวะถ้าไวก็แป๊บเดียวนะครับไม่ถึงสิบวิสิบห้าวิก็เสร็จแล้ว แต่ถ้ามันขึ้นอยู่กับเรือด้วยครับถ้าเรือมันโคลงเคลงโยกซ้ายขวา มันก็ใช้เวลา นานนิดนึงฮะ จากด้านบนลงมาด้านล่างก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะครับจากระดับสายตานะครับกะเอา วาง วางเรียบร้อยครับแล้วก็ ไป จับใบต่อไปมาต่อครับ ต้อง ใบหนึ่งก็ ไม่เกินสามนาทีครับหรือว่าไม่เกิน เอาจริงๆถ้า ให้ตามเวลาก็อาจจะประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วิฮะ การจับตู้ ของ ตู้แต่ละใบขึ้นบนเรือครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความชำนาญงานของ เอ่อพี่คนขับด้วยนะครับ ถ้า ใบก็แป๊บเดียวนะฮะใบหนึ่งก็สามสิบวิสามสิบ สามสิบห้าวิ ใบ ใบที่สองก็ ลันมาเลยนะฮะ บรรยากาศสบายๆครับ เราถ้าวางใบใบแรกได้ใบที่สองก็ง่ายฮะ แปะมีมีที่แปะนะฮะแต่ถ้าเป็นลูกซ้อนก็ใส่ขา ขาล็อกหรือว่าทวิตล็อกนะครับ มีพี่ปากระวางคอยดูอยู่ครับ ตู้ทุกใบต้อง ลงให้สนิทนะครับขา ขาทั้ง เอ่อสี่ขานะครับ ทวิตล็อกทั้งสี่ตู้แล้วก็ถ้าเป็นตู้สั้นก็ แปด แปดขาต้องลงให้หมดนะฮะ แปะ แปะไล่แปะมาเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็จะง่ายง่ายกับ คนขับหน่อยนะครับ แต่ว่าบางบางทีบาง อันตู้ไม่ได้ปล่อยมาตาม ตาม step แบบนี้นะก็อาจจะมีหยอดแบบใบสองใบนะครับ แต่ว่าส่วนมากก็ไล่แปะมานะครับเพราะว่าตู้ในร้านก็จะ แบ่ง port ไว้นะครับแบ่ง port แบ่ง เอ่อว่าแต่ละที่แต่ละที่เอาไปก็ ไปลงที่เดียวกันนะครับเรือหนึ่งลำอาจจะ ไปที่หลายท่าเรือนะครับแวะหลายประเทศเหมือนกัน รับไทยบ้างไปสิงคโปร์ไป เวียดนามแล้วแต่ว่าสายการเดินเรือของแต่ละประเทศ วิ่งไม่เหมือนกันนะครับ ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับ ภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ถัดมา เมื่อเช้าเราดูยังโหลดอยู่ฮะตอนนี้โหลดเรียบร้อยแล้วฮะ ทั้งหมดก็ห้าชั้นนะครับ นับจาก ฝั่ง บกไปฝั่งน้ำ ก็ไป discharge เวต่อไปนะครับสำหรับเรือ เก็บภาพบรรยากาศตอน เอ่อมาฝากครับ เที่ยงเที่ยงท่าเรือใกล้ๆกันครับติดกัน